สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็เดินเลาะเยาวราชนะทุกคน คนเยอะมากวันนี้ อะไร ศาลเจ้าที่เราเข้ามาตอนนั้นปะ
ไม่ใช่ ประตูทางเข้าไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ เราเขามาไหว้เจ้า เป็นศาลเจ้าอะ เออดูสิถนนจะเดินทะลุไปเยาวราชทุกคน มืดมืด เราก็เดินทะลุมาเยาวราชแล้วทุกคน จากวัดมังกรทะลุมาเยาวราชดู ดูซิว่าคนจะเยอะเหมือนวัดมังกรปะ อือมาคือมา มาคือมาคน เธอ ทำไมคนเราจะไปทางไหน
คนเยอะมาก มันก็ของกินทั้งฝั่ง
แล้วจะเดินไปทางไหนจ๊ะ
ยุ่งจะไป
เดี๋ยวดูดูเนี่ยเขาไม่ให้รถเดินเดินได้เดินได้ เออ โอ้ เยาวราชถ่ายถ่ายทอดสดแล้วเยาว เยาวราช เยาวราชจ้า ฟาดน้ำ จะเดินเข้าข้างในไหมหรือยังไง โอ้คนเยอะมากทุกคน ไม่ไหว เรานั่งชิวได้ไหมเนี่ยสองคน เอ้า เยาวราชคนเยอะมากทุกคน สิงโตป่ะ
สิงโตน้อย
ทำไมทำไมเขาไม่เล่นนะ ทำไมเขาไม่เห็นเล่นเลย อ้าว คนเยอะมากทุกคนเยาวราช เยาวราชเยาวราช อุ้ยน่ากิน
ไอเจมาพอไอเจดูเรียข้าวเหนียวมะม่วงไอเจมะม่วงขาสาได้
ดูคนดิทุกคนเยาวราชโอ้หมายบุดา ตรุษจีนงานตรุษจีน นี่ตรุษจีน แต่เรามาตอนนั้นคนมันจะเยอะกว่านี้เปล่าอะ
น้อยกว่า
เอาเหรอ
มันมันยังมีที่ให้เราได้แบบถ่ายรูปได้บ้างไง แต่นี่มันไม่มี ไม่แต่วันนั้นเรามาก็วันเสาร์
เออก็เยอะอยู่นะพี่ว่านะ
แต่วันนี้หนูว่ามันน้อยกว่า
เนาะ
อยากจะแบบ
แค่ตังค์ สวัสดีปีใหม่ เยาวราชทุกคน ทุกคน
ฝรั่งแม่
ชินเจียยูอีชินีวชาเยาวราช เหมือนเหม็นไหม้แล้วไม่รู้
ไม่รู้
เออ
เมื่อกี้เหมือนเรานั่งรถไฟฟ้าเที่ยวกัน
อืม
จะไปไหนก็ไปซะ
รถไฟฟ้าฟรีเราก็ต้องรีบไปเที่ยวเนาะ ขอบคุณพระเจ้ารถไฟฟ้า ฟรี ได้มารถไฟฟ้าฟรีทุกคน เดี๋ยวเราจะเที่ยวให้ครบ โอ้โห
โอ้มันมีไง
อุ้ยนี่ไง
ของขายเยอะกว่าเดิม
เออ เยาวราชเยาวราช ทุกคน ไม่รู้เราจะไปไหนเนี่ยเดินไป เราจะไปไหนฟ้า เราก็เดินไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคน ไปดูว่าเขามีอะไร
ขึ้นไปแล้ว
ฮะ
มันมีเสามังกรอยู่เนี่ย
เอาไปแล้วเหรอ
แสดงว่าเขาขึ้นไปแล้ว
ไหน
นี่ไงเสามังกรตรงกลาง
ของกินเพียบเลยทุกคน ฮะ
โต๊ะไปควายหนึ่งร้อยบาททุกเมนูเลยค่ะ
เขาว่าอะไรนะ
น้ำเลียบก็มีนะคะ
น่าจะฝั่งนี้แหละเพราะมันอยู่ฝั่งสถานี
สวยจัง อู้ของกิน
ของกินเยอะกว่าปกติ
เฉลียนเอาไปเขาก็ขยำไม่ได้นะ ถ้าเราซื้อนี่ไปให้เขาเขาก็ขยำไหม คนเยอะมากทุกคน
อะไรวะ
ของกินเยอะมาก เอา ทับทิม โอ้ร้อยบาท คนเยอะมาก ขนม อะไร เขามีแต่สวยๆ มีแต่คนสวย
เพื่อนถ่ายไม่สวยอารมณ์ไม่ดี
ๆนะ
บอกคนเมื่อกี้ลูกเพื่อนถ่ายไม่สวยอารมณ์ไม่ดี
อู้คนเยอะแท้ คนเยอะมากวันตรุษจีนทุกคนเยาวราช แต่งตัวสวยๆแต่งตัว หมวย
เขาแต่งตัวมาสิบ
ดูคนสิพี่น้อง คนหลายกระดอกกระเดีย คนหลายกระดอ วันตรุษจีนที่เยาวราช มีแต่คนแต่งตัวสวยๆจ้า ดูเขาซื้อเสื้อ พรุ่งนี้เราไปซื้อเสื้อนี่มาใส่ <laughs> พรุ่งนี้เขาไม่ใส่กันแล้ว
ใช่อะ พรุ่งนี้ก็ใส่ธรรมดานั่นแหละแต่ก็แต่งหน้าสวยๆหน่อย
อู้เยาวราชจ้า ดูคนเขาเดินทำอะไรเขาไขว่เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย